วันนี้ เจ็ด คู่เดี๋ยวย้ำอีกรอบนะครับเป็นค่ำคืนที่ครึกครื้นแน่นอนแชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับเกมมาดริดดอร์ทมุนด์ให้เชียร์ไปที่ทางด้านมาดริดครับประดงมาดริดชนะ สามหนึ่ง และสกอร์สูงเกมสองครับเอซีมิลานเจอคลับบรูซคู่เน้นๆได้ประจำวันนะครับเอซีมิลานน่าจะต้อนคลับบรูซได้เลยครับ สี่หนึ่ง และสกอร์สูงคู่ที่สามนะครับโมนาโกเหนือกว่าเซเวน่าเซเวด้านะครับ หนึ่งจุดสองห้า ให้เชียร์โมนาโกครับฟันธงโมนาโกชนะ สามหนึ่ง และสกอร์สูงคู่สี่ครับอาร์เซนอลเจอชัคตาคู่นี้ไม่ต้องเน้นนะครับอาร์เซนอลเหนือกว่าถึง สองจุดห้า ฟันธงก็ยังต้องเชียร์อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลชนะ สามศูนย์ และสกอร์สูงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีพลิกนะครับส่วนคู่ห้าครับยูเวนตุสเจอสตุตการ์ดยูเว่เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ยูเว่เก๋ากว่าครับน่าจะเบียดได้ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำนะครับคู่ที่หกครับเปเชเจอ พี เอส วี ไอโฮเฟนคู่นี้เปเชเหนือกว่าหนึ่งช่วงตัวฟันธงเชียร์เปเชได้เลยครับ สามศูนย์ และสกอร์สูงนะครับคู่ที่เจ็ดครับเน้นได้สุดๆนะครับวิลล่าเจอโบโลญญาวิลล่าเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชียร์แอสตันวิลล่าครับฟันธงวิลล่าชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงนะครับอ่านี่คือแนวทางเจ็ดคู่ไปในวันนี้นะครับชอบช่องเราช่วยบอกต่อเพื่อนช่วยกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจแลกเปลี่ยนกันได้ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ